อันดับแรกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลาเนาะเข้ามาชมคลิปของผม ผมสร้างมั่งนะฮะในช่องนายช่างใหญ่ อ่ะเห็นหรือยังเนาะเรือ หนีไม่พ้นเรืออีกแล้วนะครับ ให้เดานะให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอกเรือลำนี้คือเรืออะไร อ่ะหมดเวลาเนาะเราไปกันแบบไวๆนะครับ เพราะเวลามีน้อย อ่าเพิ่งมาหน้างานนี้เป็นวันแรกเนาะแล้วก็ส่วนมากหน้างานเนี้ยผมก็เปิดงานได้สองสามวันแล้วล่ะ ผมเพิ่งได้มานะครับเป็นวันแรกเพราะติดหน้างานอื่นเนาะ วันนี้ก็ได้เขาเรียกว่ารับคำสั่งจากบอสนะครับให้มาสนับสนุนเนาะอ่านายช่างหมีว่างั้น บอก ไว้มั่งมึงไปซ่อยบักหมีเนี่ยว่าสั่นนะ <laughs> ก็เลยมานะครับก็เลยมา เรือยอชต์นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ซูเปอร์ยอชต์นะเป็นเรือยอชต์นะครับ ก็น้ำหนักบรรทุกเนาะโดยกะกะจากขนาดแล้วก็ประมาณพันนะครับถึงพันห้า ร้อยตันโดยประมาณนะครับ เป็นเรือยอชต์เนาะ ของ ผู้มีอันจะกินนะครับ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราดูกันตั้งแต่ข้างล่างเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปห้องเครื่อง ผมเป็นช่างเครื่องแน่นอนนะครับ ก็มาทำเครื่องเนาะ อ่าเรือยอชต์เนาะเขามีหัวทวนด้วยนะ หัวทวนด้วยเดี๋ยวเดินไปโม้ไปแล้วกัน กล้องสั่นๆก็ไม่เป็นไรเนาะ อัตคัด Channel นะครับ กล้องของผมมันไม่มีระบบเนาะป้องกันการสั่นสะเทือนนะครับยางไปมันก็สั่นไปประมาณนั้น อันนี้เขาเรียกว่าหัวทวนเห็นไหม เรือนะครับ ขนาดเรือยอชต์ยังใช้ครับหัวทวนเนี่ย เนี่ย ขีดความสามารถของหัวทวนอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากจะช่วยแหวกน้ำเนาะเวลาเรือวิ่งก็ก็คือว่าเขาจะสร้างคลื่นใช่ไหมเอกลักษณ์ของคลื่นนั่นก็คือการทำให้อ่าเขาเรียกว่าช่วยซัดสิ่งเขาเรียกว่าแปลกปลอมต่างๆเนาะพวก วัตถุที่ลอยมากับน้ำนะครับ ให้ออกห่างจากตัวเรือเพื่อไม่ให้ทำอันตรายกับตัวเรือ นั่นเอง <laughs> นี่เนี่ยประโยชน์ของคลื่นอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยหัวทวนนะครับไอ้เจ้านี้ก็เป็น bow thruster bow thruster คืออะไรใบจักรหัวเรือนะครับ ช่วยในการควบคุมแล้วก็ control เนาะในการเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาของหัวเรือหรือการเข้าออก อ่าท่าเรือนะครับ ท้องเรือมันก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าเป็นเรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรเรือยอชต์นะครับท้องเรือเขาจะโป๊ะสีไว้หนามากนะครับ มีสีโป๊ะสีโอ้อย่างดีมากมายอ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีแร่กันกร่อนเนาะ ลักษณะของเรือยอชต์อีกอย่างหนึ่งที่เรือทั่ว ๆ ไปไม่มีนะครับ นั่นก็คือปีกกันโคลงแบบพิเศษนะครับ <laughs> นี่เห็นกันมาเยอะแล้วเนาะท้องลงท้องเรือนะครับ ที่ผมพาไป ไปเบิ่งพาไปแยงนะครับเขาเรียกว่าปีกกันโคลงเนาะชนิดตายตัวนะครับ เป็นปีกกันโคลงที่ถูกสร้างมา ตั้งแต่เรือเกิดนะตั้งแต่สมัยที่มนุษย์เราเนี่ยรู้จักใช้เรือขนาดใหญ่ในการล่องทะเลเนาะ ก็จะเป็นปีกกันโคลงแบบตายตัวนะครับ ประมาณนี้ แต่เจ้าตัวนี้นี่ปีกกันโคลงของเรือยอชต์นะครับ เป็นการผสมผสานนะฮะของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับนี่เห็นไงปีกกันโคลงนะครับ ลักษณะของเขาจะคล้ายๆคลีบนะครับ คลีบของอ่า ข้างเหงือกนะข้างเหงือกของปลานั่นเองนะครับเขาจะแหวกว่ายประมาณนี้แต่ระบบเนี่ยมันทันสมัยนะครับเขาจะ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับกระแสคลื่นกระแสลมนะกระแสน้ำนะครับแล้วก็ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะคำนวณประมวลผลนะครับมาสั่งงานระบบไฮดรอลิกเนี่ยในการปรับนะครับเขาเวลาเรือวิ่งนะครับเรือโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเขาจะขยับอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อถ่วงเพื่อหน่วงนะครับลดอาการโคลงตัวของเรือเนาะเขาไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับเขาก็จะกระเพื่อมนะครับขึ้นลงขึ้นลงเหมือนใบหางเสือเลยนะ <laughs> เหมือนกับการทำงานของครีบนะข้างเหงือกปลาเลยแหละนี่ขยับได้นะครับขยับได้ใช้ไฮดรอลิกในการขยับ อันนี้เขาเรียกว่าปีกกันโคลงสมัยใหม่เนาะมีอะไรอีกเนี่ยใต้ท้องเรือเนาะก็จะมีงานทรงงานสีงาน survey อะไรต่างๆมากมายอ่าเรือลำนี้ใช้เครื่องยนต์สองเครื่องนะครับสองเพลาใบจักรเนาะเป็นใบจักรแบบตายตัวนะครับปรับองศาแบบตายตัวเนาะสองเพลาใบจักร อ่าใบจักรเขาใช้แบบห้าใบนะครับห้าใบ เคยมี เอฟ ซี ถามมาเนาะใบจักรเนี่ยเขาใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับรูปแบบของชนิดใบนะครับใบจักรเนี่ยมันต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคำนวณนะคำนวณมันก็มีหลายอย่างมันต้องมีองค์ประกอบเนาะแรงม้าเครื่องยนต์ความยาวเพลาใบจักรนะครับอ่าอะไรอีก เกียร์นะมีเกียร์หรือเปล่าใบจักรปรับองศาได้ไหมนะครับเอาข้อมูลต่างๆมาประมวลผล เราถึงจะออกมาเป็นใบจักรนะที่สามารถใช้งานแบบสมบูรณ์แบบเนาะในเรือเจ้าตัวนี้ก็เป็นใบจักรแบบห้าแฉกพูดง่ายๆแบบห้าแฉกแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนเรือนะครับไปบนเรืออันนี้ก็จะเป็นเรือยอชไอ้ไม่ใช่เรือยอชเรือเร็วนะครับเรือเร็วเรือแพยางต่างๆนะครับที่มีใช้งานนะเขาเรียกว่าเรือเล็กเนาะที่ใช้ในเรือยอช เดี๋ยวขึ้นไปครับขึ้นไปบนเรือเนาะ มันจะผ่านห้องโถงเนาะห้องโถงปฏิบัติงานทางเทคนิคนะครับแล้วก็เข้าห้องเครื่องไปเลยโอเคเนาะเดี๋ยวเดินเดินขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นฝาเขาเรียกว่าฝาปิดท้ายเรือนะครับสามารถปิดเปิดได้เนาะเขาเรียกว่าห้องสำหรับเก็บเรือนะครับเก็บเรือเล็กเรือเล็กตรงไหนเรือเล็กตรงเนี้ย <laughs> ไอ้พวกสองลำนะครับสามลำเนาะมีทั้งหมดสามลำนะครับเขาเรียกว่าโรง อ่าโรงเก็บเรือเล็กนะครับเป็นระบบไฮดรอลิก เป็นฝาปิดเปิดได้ภายในมีเครนนะครับเครนสองตันใช่ไหมเป็นรางสไลด์นะครับเอาไว้ยกจอนเนาะเรือเล็กนะฮะ ไว้บริการเนาะสำหรับเจ้าของเรือ นั่น chief engineer เขานั่งอยู่เป็นฝรั่งนะครับ ภายในมีอะไรเอ่ยโรงเก็บเรือ นอกจากมีอุปกรณ์เก็บเรือก็จะมี ถังเรือดำน้ำ <laughs> ถังนะออกซิเจนสำหรับงานดำน้ำเนาะงานท่องเที่ยวแล้วก็ตู้ ผลิตออกซิเจนนะฮะ สำหรับอัดลงถัง ก็จะมีพวกปั๊มไฮดรอลิกอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> มีบันไดด้วยเนาะบันได อันนี้ถูกซ่อนพรางไว้นะครับบันไดสำหรับขึ้นลงเรือ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของช่าง อันนี้ก็จะเป็นงานของผมนะ เคลื่อนย้าย generator เนาะ เพราะว่ามันต้องเอาไปอ่าเขาเรียกว่าพันใหม่ มันพังนะมันพังเนาะ ระบบขดลวดมันเสียนะครับ ปกติงานเรือยอชต์เราจะไม่ยกเครื่องจักรออกภายนอกตัวเรือเนาะ <laughs> เพราะว่ามันยกยากเนาะ มันแคบนะครับ เรือเนี่ยเขาไม่ได้มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่นะ ไว้สำหรับ การยกของหนักนะครับ เขาไม่มีเลยเนาะไม่มี อันนี้ก็ต้องสร้างขายกขึ้นมา ทุลักทุเลนะครับ กว่าจะเอาออกมาได้นะครับ ใช้คนเป็นสี่ห้าคนนะฮะใช้รอกใช้โอ้เครื่องทุ่นแรงเนาะนี่ก็เป็น อ่าที่นั่งเนาะของ generator นะครับ หรืออุปกรณ์ผลิตไฟฟ้านั่นแหละ ส่วนของ engine อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นนะ เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวพาไปเบิงยี่ห้อนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ อ่า ยี่ห้อ Northern Light <laughs> ว่าอย่างนั้น Northern Light นะ Northern Light เนาะอ่านว่าจังซี่ไหม เนี่ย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  อ่าอ่า Northern Light นะครับ Northern Light ก็ประมาณนะกำลังผลิตของเขาก็อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์เนาะ ประมาณนี้ เป็นเครื่องยนต์กลึงอ่าเครื่องยนต์อ่าปั๊มเขาเรียกว่า ปั๊มแรงดันเนาะเขาเรียกว่าปั๊มแรงดันระบบรางนะครับ ระบบราง เขาเรียกว่า common rail หรือเปล่านี่ <laughs> อันนี้รางน้ำมันรางน้ำมัน อันนี้เซ็นเซอร์ท้ายราง อันนี้ปั๊มน้ำมันแรงดันสูงนะฮะน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ เขาเรียกว่าระบบรางน้ำมันนะครับ แต่หัวฉีดเป็นระบบหัวฉีดแบบกลไกนะครับ กลไกก็คือควบคุมการฉีดน้ำมันด้วย เพลาลูกเบี้ยวเนาะ <laughs> เป็นไง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรใหญ่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเรือลำนี้ใช้สองเพลาใบจักรเนาะ ผมไม่เดาเนาะไอ้เจ้าเครื่องนี้ยี่ห้ออะไร ติ๊กตอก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 เนาะดูอย่างนี้มันเหมือนเล็กนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยตัวของเครื่องยนต์เขาถูกฝัง ไว้อยู่ใต้พื้นพื้นทางเดินในห้องเครื่องนะถึงครึ่งหนึ่งเลยนะโผล่มาแค่ฝาสูบเองเนาะมันก็เลยดูเล็กนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเครื่อง V นะครับสิบหก สูบ Caterpillar นะครับสาม ห้าเนาะสามห้าหนึ่งหกนะครับ เรารู้จักกันมาแล้วนะครับ Caterpillar สามห้าศูนย์แปด สามห้าหนึ่งสอง อันนี้ สามห้าหนึ่งหก นะครับ Caterpillar เทอร์โบคู่ อ่าระบบอากาศก็จะเป็นแบบของเรียกว่า after cooler นะฮะนู่น <laughs> หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ Caterpillar ไซส์นี้เนี่ยระบบหัวฉีดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะก็จะแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ แตกต่างยังไงนะครับ หัวฉีดหัวหนึ่งนะครับ หัวฉีดต้นหนึ่งเลยนะทั้งต้นนะราคาร่วมแสนบาทนะครับ ราคาร่วมแสนบาทเนาะทั้งต้นนะทั้งต้นทั้ง ชุดเซตเลยเนาะทำไมนะครับ มันเป็นระบบหัวฉีดที่มีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ภายในเสื้อนะครับเป็นชุดเดียวกันเลยนะทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดนะครับ อยู่ในเสื้อชุดเดียวกันถูกฝังไว้ใน หัวฉีดนั่นเองเนาะนี่เป็นไง ระบบของ Caterpillar เจ้าตัวนี้โคตรแพงนะฮะในห้องเครื่องเรือยอชนะมันก็จะใช้สีขาวนะครับ เพื่อความสว่างนะโล่งในการทำงานนะครับ มันก็จะคับแคบด้วย เพราะว่าเป็นเรือไม่ใหญ่เนาะแต่อุปกรณ์ใช้ไม้สอยต่างๆ เกี่ยวกับงานบริการทางด้านเรือยอชนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำอุปกรณ์ไฮดรอลิก ปั๊มนุ่มปั๊มน้ำโอ้ต่างๆ มากมายเยอะแยะนะครับ เยอะแยะ มันก็เลยเยอะเนาะนี่อุปกรณ์กรองน้ำนะครับกรองน้ำใช้เนาะคงจะไม่มีกรองน้ำดื่ม อ่าเครื่องยนต์เนาะที่เป็นเครื่องปั่นไฟมี สอง เครื่องเนาะสองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์เนาะยี่ห้อ Northern Light <laughs> อ่าเอ็นอ่าต้นกลเนาะต้นกลเป็นฝรั่งนะครับ รองต้นกลก็เป็นคนไทยนะครับ เจ้าเครื่องยนต์ปั่นไฟนะครับ ใช้ระบบอ่ามอเตอร์สตาร์ทแบบไฟฟ้านะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สอง ตัวนะครับ ระบบสตาร์ท ส่วนเจ้าตัวนี้ Caterpillar เนาะสามห้า อ่าหนึ่งหกเนาะเขามี สิบหก สูบ อ่าผมโม้หรือเปล่า สิบหก สูบอ่ะนับดูหนึ่งนะสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดสูบแปดสองสิบหกเนาะสิบหกสูบเป็นสูบ V นะครับ อันนี้อยู่ฝั่งหนึ่ง อย่าไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นอย่าหาว่าผมโม้ว่าเป็นเอ้ยสูบ V จริงหรือเปล่าเนี่ยสูบ V แมปอันนี้อีกหนึ่งฝั่ง A นะครับ อันนี้ ฝั่ง B เป็นไง แคทสิบหกสูบนะครับ ดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กเนาะเพราะว่าเขาฝังไว้อยู่ใต้แท่นเนาะ ใต้แท่นเครื่องนะฮะใต้แท่นใต้ตัวเรืออ่าระบบนี้ใช้ระบบควบคุมแบบกล่อง อี ซี ยู เด้อประมวลผลนะครับเนาะประมาณนั้น แต่ก็สามารถปลดออกได้นะครับ ใช้ระบบ manual ก็ได้ ระบบสตาร์ทของเครื่องยนต์เนาะเครื่องจักรใหญ่ลำนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ลมเนาะใช้ไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แต่เขาใช้ระบบ อ่าเขาเรียกว่า double นะครับ double motor start นะครับเขาจะมาพร้อมกับชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ขับสตาร์ทเลย ก้มลงไปดูจักหน่อย เนี่ยมอเตอร์สตาร์ทนะฮะ เห็นชัดบ่มันก็เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยมอเตอร์สตาร์ทสองลูกนะฮะมันแคบขออภัย อ่านี่ ตัวตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ตัวที่สองเห็นไหม <laughs> แล้วก็จะมีชุดบล็อกเกียร์นะอยู่ข้างหลังนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเนาะในการหมุนนะครับสตาร์ทเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซล ระบบอ่าสตาร์ทของเขาเขาเรียกว่าเป็นระบบเขาเรียกว่าอ่า อัดอากาศเนาะ เป็นระบบสตาร์ทด้วยการอัดอากาศนะครับ เมื่ออัดอากาศให้มีความร้อนในกระบอกเผาไหม้ จนถึงอุณหภูมิจุดวาบไฟของน้ำมันนะครับเขาก็จะฉีดน้ำมันเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนนะครับ จึงถึงอ่ามันจึงเนาะจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าขบวนการจุดระเบิดเท่านั้นเอง <laughs> นี่แคบนะเนี่ย โอ้ <laughs> ก็พอทำงานได้นะครับทำงานได้ แต่ก็ยุ่งยากสักนิดนึง ก็ยังโชคดีหน่อยเนาะเครื่องยนต์ไม่ได้ทำอะไรมากทำเฉพาะชุด generator เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็มีช่างเนาะอ่าทำงาน รับเหมาในทางนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นเรือที่ขึ้นอู่เนาะขึ้นอู่นะครับเป็นการซ่อมใหญ่ก็ได้มีโอกาสมาเรือยอชนะครับลำนี้เป็นลำที่สามที่ผมทำมาแล้วนะ ในห้องเครื่องก็อากาศเย็นๆนะน่าทำนะไม่เหมือนเรือพาณิชย์ทั่วๆไปโคตรเย็นอ่ะ ปกติเวลาเรือจอดเนี่ยเย็นฉ่ำนะครับเขาไม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในนี้นะครับมีระบบควบคุมที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟฟ้ามากมายนะครับ มันต้องเย็นนะเย็นตลอดเวลานะครับเพราะว่าเรือเขาอยู่ในโหมด standby เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่ง อ่าเครื่องปั่นไฟอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เครื่องปั่นไฟสองเครื่องนะครับเครื่องจักรใหญ่สองเครื่องไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยกเจนเหมือนกัน แต่ดูดิแคบๆนะจะยกเจนออกยังไง <laughs> อันนี้อย่าต้องมาถามอ่าต้องมาปรึกษาหารือกันอีกทีหนึ่งเนาะ เครื่องยนต์ที่ผมลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้ใช้กล่อง อี ซี ยู ด้วยเนาะเนี่ย กล่องกล่องเขาเรียกกล่อง อี ซี ยู หรือกล่องดำ เนี่ยเป็นของเครื่องยนต์เด้อเนี่ยเครื่องยนต์เครื่องปั่นไฟนะครับเป็นไง เป็นเรือค่อนข้างทันสมัยเนาะเพราะว่าเป็นเรือเขาเรียกว่า เรือยอชนะครับของคนมีกระตังนะครับคนมีกระตังจริงๆนะถึงจะมีเรือได้เนาะ คนรวยนะครับต้องรวยแบบไหนถึงจะมีตังค์ <laughs> ซื้อเรือประมาณนั้นขึ้นอู่รอบนึงนี่ก็มูลค่านะครับเป็น สิบสิบล้านนะครับค่าใช้จ่ายเนาะค่าพนักงานนะครับดูแลเนาะฝ่ายต่างๆแผนกต่างๆนี่ก็เงินเดือนไม่ใช่ถูกๆนะครับอย่างรองต้นกลเรือยอชนี่ก็ พี่เขาเป็นคนไทยผมไปถามมาดูแล้วนะเขาได้แปดหมื่นนะครับแปดหมื่นบาทไทยนะเขาได้ <laughs> เป็นไงพาชมเรือยอชนะครับห้องเครื่องก็ไม่ใหญ่เนาะเล็กๆแคบๆนะครับแต่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมากมายที่ ผมเองก็ไม่รู้จักเนาะ <laughs> อ่ะพักเที่ยงกันแล้วผมก็มาโม้ให้ดูแค่นี้แหละเนาะดูดิรื้อกระจุยกระจายนะครับเรือเขาสวยๆงามๆเนาะ <laughs> ปกบางบางลำเนี่ยเขา เคี่ยวมากเลยนะเรือยอชเวลาทำนะครับเราต้องระวังทุกขั้นตอนเนาะโดยเฉพาะพวกสีพวกพื้นนะครับมันจะถลอกปอกเปิกมันจะดำเนาะ อ่าลำแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะโม้ให้ฟังประสบการณ์ลำแรกที่ผมได้ทำเรือยอชเนาะผมก็ใส่ชุดหมีกับรองเท้าอ่า safety ลงไปทำงานนะครับทีนี้ทางเจ้าของเรือนะครับเขาก็มาโวยวายนะครับช่างเนาะว่าเฮ้ยทำเรือเขาเลอะอย่างงู้นก็แม่ผมเป็นช่างเครื่องเนาะทีนี้เขาก็ออกกฎว่าห้ามใส่รองเท้า safety ลงมาทำงานในห้องเครื่อง ห้ามอ่าอะไรต่างๆชุดหมีธรรมดาที่เราใส่เนี่ยเขาก็ห้ามนะครับเขาก็ห้าม อะไรต่างๆแทบจะแก้ผ้าทำงานนะพูดง่ายๆเนาะ ทีนี้เขาจะให้เราใส่อ่าพูดง่ายๆก็เลยเหมือนกับเราทำงานในโรงงานเรียกว่าโรงงานไก่โรงงานเนื้อนะครับต้องใส่เสื้อผ้าแบบนั้นนะครับลงมาทำงานเนาะซึ่งผมก็ไม่มีนะครับไม่มีใครมีเนาะเพราะว่ามันอย่างพวกผมเนี่ยก็เป็นช่างเครื่องนะครับมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับต้นทุนมันก็เพิ่มถ้าเอาอย่างนั้นมันก็ได้เนาะค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มต้นทุนมันก็เพิ่มเขาก็ต้องยอมจ่ายนะคุยกันไปคุยกันมาผมก็รอ standby เป็นอาทิตย์นะผมไม่ทำ <laughs> อ่าถ้าไม่ทำนะครับแค่ไม่ให้ใส่รองเท้า safety ลงไปทำงานในห้องเครื่องเนี่ยผมก็ไม่ทำแล้วนะครับไม่ทำเลยนะเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักก็คุยกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์คุยกันไปคุยกันมาผลสุดท้ายก็ต้องยอมเนาะต้องยอมทีมช่างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราถ้าใช้เรียกว่ากฎ มีข้อจุกจิกยุ่งยากเยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเนาะเสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ ประมาณนั้นนะครับใช้ครั้งเดียวทิ้งโอ้โหเรือขึ้นอู่ทีสามเดือนนะครับเดือนหนึ่งสามเดือนอย่างเงี้ยกว่าจะเสร็จนะครับเป็นการซ่อมหนักค่าใช้จ่ายมันก็สูงเขาก็เข้าใจเนาะเขาก็จะเข้าใจ <laughs> ก็สามารถใส่ชุดหมีได้นะใส่รองเท้าปกติเห็นไหมรองเท้าหัวเหล็ก safety นะครับธรรมดาก็มีบ้างนะครับพื้นลงพื้นเลอะแต่พื้นเลอะเนี่ยมันก็ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ารับได้เนาะเห็นไหม มันก็สามารถทำความสะอาดเช็ดถูได้มีการปูพื้นให้นะอ่าช่วงช่างปฏิบัติงานเรือขึ้นอู่เขาก็ปูพื้นนะครับเอาพรมเก่าๆเอากระดาษนะครับเอาแผ่นยางนะครับมาปูเพื่อรองรับน้ำหนักชิ้นส่วนต่างๆมันก็มี ข้อปฏิบัติเยอะแยะมากมายงานมันก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับถึงจะเดินได้ไม่เร็วเหมือนกับเรือสินค้าก็ <laughs> ก็ต้องประมาณว่าทำใจเนาะถือว่าเป็นการฝึกนะฝึกระเบียบช่างนิดหนึ่งเพราะปกติเราทำแต่เรือสินค้าเนาะว่าทำแบบ เอาเป็นเอาตายนะครับสู้เป็นสู้ตายเลอะก็เลอะช่างหัวมันประมาณนี้แต่พอมาทำเรือยอชต์นี่ก็แหม จับนู่นจับนี่ก็ต้องเช็ดต้องถูนะครับฝึกความสะอาดประมาณนั้นในตัวโอ้ เขาเรียกว่าท่อสแตนเลสเนี่ยในในรถแต่งบ้านเราเนาะสายแต่งบ้านเรานี่มีอายนะครับเป็นไงท่อสแตนเลสนะครับท่อไอเสียเป็นไงหุ้มสแตนเลสอย่างดีนะครับแม่หุ้มสุดยอดนะครับสุดยอดระบบเรือยอชต์มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะแค่นี้แค่นี้เนาะพามาชมนะครับหิวหิวข้าวแล้วนะเนี่ยเที่ยงแล้วเพื่อนๆเขาก็พากันไปกินข้าวกันหมดละมีผมคนเดียวนะลงมาห้องเครื่องแล้วก็มาอ่าโวกเวกโวยวายนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ ผู้เดียวนะอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมเด้อสร้างมั่งก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับมาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเข้ามาคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันได้นะครับกับผมสร้างมั่งสวัสดีครับจุ๊บๆเด้อ